บรรดาชาวอเมริกันและชาวอังกฤษในสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เตรียมตัวที่จะรับเสด็จคู่รักราชวงศ์อังกฤษ เจ้าชายวิลเลียม และพระชายาดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ที่จะเสด็จเยือนสหรัฐในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ชาวอเมริกันและชาวอังกฤษในสหรัฐเตรียมรับเสด็จคู่รักราชวงศ์อังกฤษ เจ้าชายวิลเลียมกับพระชายาดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ที่จะเดินเสด็จเยือนสหรัฐในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ขณะที่ร้านอาหารผับบาร์ต่างๆ และร้านขายของที่ระลึกพากันยินดี ที่ของที่ระลึกเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษ จะเป็นสินค้าขายดีในช่วงที่ทั้งสองพระองค์เสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาค่ะ
เจ้าของร้านอาหารและขายของที่ระลึกเยโอคิงเฮสนะคะริมชายหาดเมืองซานตาโมนิกาที่บรรดานักท่องเที่ยวมาเยือนเพื่อดื่มเบียร์และซื้อสินค้าที่ระลึกเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษเปิดเผยว่า คาดว่าสินค้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเจ้าชายวิลเลียมและพระชายาจะขายดีเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพระฉายาลักษณ์และถ้วยกาแฟรวมทั้งธงชาติอังกฤษด้วย ทั้งนี้ดยุคและดัชเชสแอนด์เคมบริดจ์นั้นเตรียมเสด็จถึงรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐในช่วงบ่ายวันศุกร์นี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยจะเสด็จมุ่งหน้าไปที่โรงแรมเบเวอร์ลี่ฮิลล์เพื่อร่วมงานสัมมนาทางธุรกิจที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนของอังกฤษ
จากนั้นทั้งสองพระองค์ค่ะจะร่วมงานเลี้ยงต้อนรับที่จัดโดยสมาคมชาวอังกฤษในสหรัฐ ก่อนที่วันเสาร์ทั้งสองพระองค์จะเสด็จไปยังเมืองซานตาบาบาราในนครลอสแองเจลิสเพื่อร่วมงานแข่งขันโปโลการกุศล ตามด้วยงานเลี้ยงที่โรงละครเบลาสโก และในวันอาทิตย์จะเสด็จร่วมงานขององค์กรศิลปะอินเตอร์ซิตัสโดยทั้งสองพระองค์นั้นจะออกเสด็จเยือนแคนาดาตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ